กลับเข้ามาสู่ช่วงที่2ของรายการ Vintage Hit Song นะครับซึ่งในที่นี้เนี่ยนะเขาก็บอกว่าคนไทยเนี่ยนะรู้จักปลากัดมานานแค่ไหนไม่มีใครทราบได้ นะแต่ในราชาธิราชวรรณกรรมเก่าแก่ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1มีสำนวนเกี่ยวกับปลากัดว่าไก่แก่แม่ปลากัดนั่น นะส่วนเป็นอย่างไรนั้นเนี่ย คุณปราดเมืองเพชร อาจารย์ล้อมเพ็งแก้วเคยอธิบายเอาไว้นะครับว่าในการจัดทำพจนานุกรมฉบับมติชน คณะกรรมการยกร่างมีเรื่องให้ถกเถียงกันอยู่มากแต่เฉพาะสำนวนกระต่ายแก่แม่ปลาช่อนกับไก่แก่แม่ปลาช่อนซึ่งหมายถึงว่ามีมารยาหรือเล่ห์เหลี่ยมมากนั้นเนี่ยกรรมการแทบไม่ต้องถกเถียงกันเลยตกลงกันเป็นกระต่ายแก่แม่ปลาช่อนและระบุต่อท้ายว่าปัจจุบันมักใช้ว่าไก่แก่แม่ปลาช่อนนั่น นะฮะ ที่ตกลงใจดังนี้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะกรรมการแต่ละคนเนี่ยคร่ำวอดกับวรรณกรรมเก่าๆมามาก นะฮะได้พบได้เห็นการใช้สำนวนนี้แล้วก็มีตัวอย่างเป็นกระต่ายแก่แม่ปลาช่อนทั้งสิ้น ดังเช่นละครนอกเรื่องคาวีตอนนาง คันธมาลีขึ้นเฝ้า นะครับ เขามีเป็นบทกลอนนะ นะตอนหนึ่งนะครับขึ้นมาว่าแกล้งทำแยบคายกระต่ายแก่แสนแง่แสนงอนค้อนให้จะมาเรียกมหาข้าใหญ่ มันไม่เหมือนเมื่อกระนั้นแล้ว ส่วนคาวีเห็นว่านางมีแง่งอนมากก็เลยบอกว่า ไม่พอที่ตีวัวกระทบคราดสัญชาติกระต่ายแก่แม่ปลาช่อน แซงสะบิ้งสะบัดตัดรอนช่วย จะช่วยสอนให้ดีก็มิเอานั่น นะ อ่านเป็นอย่างนี้ก็อ่านเป็นกาบโครงกรนี่ก็มันดีเหมือนกันนะเนี่ย นะครับ เบรกไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะเบรกกันไว้ในเรื่องของ ละครนอกเรื่องคาวีก่อน นะไม่ใช่คาเวียนะคาเวียจะแพงไปอันนี้เราคาวีก่อน นะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูในบทหนึ่งของผ้าไพมั่ง นะว่าเขาจะมีอะไรสอดแทรกเข้ามาในตรงนี้หรือเปล่านะฮะพักสักครู่ครับ